สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเต้ AlphaTech นะครับ
ผมอ้วกพระเทคครับ
วันนี้เรามา test สินค้าชิ้นหนึ่งได้รับความนิยมมากของ AlphaTech และเป็นสินค้าขายดี และมีรีวิวจากลูกค้าว่าใช้งานได้ดี ติดตั้งง่าย และราคาสุดคุ้มเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เป็นอะไรครับพี่โอน
เป็นคันเร่งไฟฟ้า Spark สองนะครับ ติดกับรถรุ่นใหม่ๆได้เกือบทุกรุ่นครับ ปลั๊กตรงรุ่นก็คือถอดปลั๊กคันเร่งเดิมออก
ผม
แล้วเอาคันเร่งไฟฟ้าของเราเสียบลงไป ให้มันมีเสียงคลิกก็คือปลั๊กล็อกสนิททั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ
เดี๋ยวไป test กันเลยครับ ตอนนี้เราออกมาจากออฟฟิศเรียบร้อยครับผม
ครับ
เลยถือโอกาสเลยได้รีวิวจริง ๆ จังๆเลยที่บอกไปเมื่อข้างต้นเมื่อกี้นี่ตอนนี้เต้เริ่มขับอยู่เต้เปิดโหมดแล้วนะพี่ตอนนี้เต้เริ่มเปิดโหมดที่โหมดสามเลย
ครับ เป็น Spark สอง โหมด สาม
ใช่
ในรถ All New D-Max หนึ่งจุดเก้า
ถามก่อนพี่แล้วทีเนี้ย
ครับ
Spark เนี่ยมีให้กับรถรุ่นไหนบ้างอะพี่
รถรุ่นใหม่ๆ ทุกรุ่นครับ ที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าเราติดตั้งได้หมดเลย
เบนซินก็มี
เบนซินก็มี มันแตะแล้วผมรู้สึกเลยนะว่าเต้แตะคันเร่งอ่ะ
ผมอยากไปผมได้ไปอะอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่เนี่ยมันตอบสนองเลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยแค่นี้เอง
ครับ
นี่ผมยังไม่ได้ลองโหมดที่สูงสุดเลยนะ
ลองดิกดได้เลย
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวกดตอนนี้ไม่ได้พี่เดี๋ยวรถขนของมันจะขนเราอะดิถ้าทีเนี้ยพี่อุแล้วทำไมตัวคันเร่งอะพี่เราเรามีหกระดับอะจริงๆมันเพียงพอพี่ผมเคยเห็นเออแบบบางแบรนด์อย่างเงี้ยมันจะมีแบบ
หลายระดับใช่ป่ะ
หลายระดับมากเขามีเป็นสิบเลยหรือมีเกือบร้อยก็มี
คือ จากการสำรวจผลการสำรวจของเรานะครับ เราอยากให้ลูกค้าใช้งานง่าย ถ้ามีโหมดเยอะคุณต้องกดเยอะกว่าจะได้โหมดที่คุณถูกใจอะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีแค่หกระดับเนี่ย
อ๋อ
กดแค่ ห้าหก ครั้งคุณก็เลือกได้หมดแล้วว่าอยากใช้ระดับไหน
อ๋อซึ่งอ่ะถ้าที่พี่อุ๊พูดมาเนี่ยคือมันง่ายและสะดวกต่อการใช้งานใช่ไหมพี่อุ๊
มันง่ายมันสะดวกใช่ครับอย่าง อย่างเต้เนี่ยขับคันนี้ใช้โหมดสาม เต้อยากปิด เต้ก็กดไปสี่ครั้งก็ปิดละ
เหมือนตอนนี้ผมอยากไปโหมดหกคือโหมดที่สูงสุดของเขาเนี่ยผมก็กดแค่สามครั้งแค่นั้น
ใช่ ซึ่งมันทำให้เราอ่ะใช้งานง่าย เต้ขับอยู่อยากกดก็กดได้เลย แต่ถ้าเกิดโหมดเยอะไปเนี่ย
อ๋อครับพี่
เต้ต้องมานั่งนับ ต้องมานั่งพะวงว่าต้องกดกี่ครั้งแบบนี้ครับ
นี่เป็นไงล่ะง่ายทั้งการติดตั้งด้วยแล้วก็ง่ายทั้งการใช้งานด้วย
คือสินค้าเราอ่ะ เราอยากให้เป็นมิตรกับคนใช้
เนี่ยมีทางโล่งๆแล้วแล้วผมจะติดต่างว่าสมมุติเราออกต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าใช้คันเร่งโหมดหกเนี่ยแบบอัตราเร่งใช่มันจะดีขึ้นมากแค่ไหน
จะเป็นยังไง ใช้คันเร่งหรือใช้สปาร์ค
โอ้ยใช้อ๋อใช้ Spark ดิพี่
อ๋อ
มาเดี๋ยวผมลองดูนะผมอยู่ที่เกียร์ห้าผมไปเลยนะ
เฮ้ย
โอ้โหอือหือเฮ้ยพี่แรง
เป็นไง ใช้คันเร่งนิดเดียว
โหมดใช่แล้วคือโหมดหกสังเห็นได้ชัดเลยว่าแรงความแรงเพิ่มขึ้นมาด้วยด้วยความที่มันไวพอมัน
เขาเรียกว่ามันได้ มันคืออัตราเร่ง
ใช่ครับพี่อัตราเร่งที่มันไวขึ้นความแรงมันเลยขึ้นมาไวขึ้น
ครับ ครับ
แรงดีดีจริงนี่ผมไม่ได้คุยนะแต่จริงๆผมก็คุยอะแหละเพราะของมันดีจริงอะใช่ไหม
ครับ ไม่ได้ขายนะ
ไปหา
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
นี่ ไม่ได้ขายพี่
ไม่ได้ขาย
Spark ต้องมี
รถผมเครื่องสามพัน
โอ้โห
ผมยังใส่อ่ะ
จริงเหรอ
จริง
สามพันนี่จริงๆมันก็มันก็พอตัวอยู่แล้วนะพี่อุ
โอ้ใส่อ่ะดีกว่าเยอะ เปิดโลกอะครับ รถสูงสูง รถยางใหญ่ รถเกียร์ออโต้
รถสูงนี่ถ้าแบบพวกรถบิ๊กฟุตอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
อ๋อก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับ
พี่อูเห็นเขาบอกว่าไอ้คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากอะบอกว่ามันจะกระตุก ผมขอลอง
แล้ว
test ดูได้ไหมว่ามันจะกระตุกป่ะผมอยากรู้ผมอยากขับยังไงก็ได้อยากหาวิธียังไงก็ได้หาข้อด้อยของมันสักทีนึงดิเพราะตอนนี้ผมยังไม่เจอเลยอะ
กระ กระตุก ไม่เจอ ของผมว่ามีแค่กระตุกแล้วเกร็งแค่นั้นเอง
คือหมายถึงตัว Spark เหรอพี่
เปล่าคนครับ คนขับครับ
<laughs> โอเคโอเคแหมพี่พี่อูครับแล้วอันนี้อยากรู้เลยว่าตัว
<laughs>
Spark เนี่ยมีรับประกันยังไงครับพี่
รับประกันหนึ่งปีเต็มครับ Spark เนี่ยเราส่งเมืองนอกเยอะนะแล้วไม่มีไม่มีเคลมเลย
เราส่ง อ๋อครับพี่เป็นไงสินค้าไปถึงเมืองนอกด้วย
ถ้าเราทำสินค้าทดสอบไม่ได้มาตรฐานเนี่ย เวลาเกิดมีปัญหาต้องเคลมต้องอะไรเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วมันไม่คุ้มครับ เสียชื่อ เพราะฉะนั้นสินค้าเราได้มาตรฐาน ส่งเมืองนอกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้ในเมืองไทยเนี่ยยิ่งดี
จริงๆตัว Spark เนี่ยถ้ารถยุโรปเนี่ยมีไหมพี่
มีครับ
มีด้วยเหรอ
เบนซ์ บี เอ็ม มีครับ
เบนซ์บีเอ็มก็มี
ใช่
คือรถยุโรปที่เป็นมาตรฐานยุโรปนะพี่
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าทำใส่รถยุโรปเงี้ยพี่คือพวกวัสดุใช้
อ๋อ เต้ก็จะกลัวว่าถ้าผมทำในรถยุโรปสินค้าผมก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
แต่สินค้าผมอะทั้งใส่เบนซ์ บี เอ็ม รถญี่ปุ่นเป็นสินค้ามาตรฐานเดียวกัน ซี พี ยู เหมือนกันคุณสมบัติทุกอย่างเหมือนกันครับ
ถ้าหากว่าอยากได้ Spark สองเนี่ยสั่งซื้อยังไงครับพี่
สั่งซื้อทางเพจ AlphaTech ได้เลยครับ พิมพ์เข้ามาใน AlphaTech ของเพจนะครับ แล้วก็สั่งซื้อไปเลยแจ้งรุ่นมาว่าเป็นรุ่นอะไร
ครับผม
ส่งที่อยู่ให้เราจะโอนเงินจะเก็บเงินปลายทางเราจัดให้ได้หมด สั่งวันนี้ก่อนบ่ายสองพรุ่งนี้ของถึงบ้านแน่นอน ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาใส่อ่ะก็จะมาบอกว่าเอ๊ะผมไม่มั่นใจว่าใส่แล้วเป็นจะเป็นยังไง แต่หลังจากลองรถเสร็จอะบอกว่าโอ้โหลุงนี้ผมใส่ตั้งนานแล้วทุกคน
โอเคครับยังไงสุดท้ายนี้ผมขอฝากสำหรับท่านที่รับชมนะฮะผ่านทาง Facebook ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและสำหรับทุกคนที่กำลังรับชมทาง YouTube เนี่ยฮะ
ช่อง YouTube
ก็คืออยากให้ทุกคนเข้าไปที่ AlphaTech และกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม